สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 30 พฤษภาคม 2565 พาเวล เซอร์เฟอร์นาเกอร์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยของโปแลนด์ ได้ออกมาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะครับว่า เวลานี้ทางด้านโปแลนด์นั้นยังไม่ได้รับการโอนเงินจำนวน 144.6 ล้านยูโรหรือว่าประมาณ 5,300 ล้านบาทที่ทางด้านคณะกรรมาธิการยุโรปเคยเสนอเพื่อช่วยเหลือโปแลนด์ผ่านวิกฤตรัสเซียยูเครน เนื่องจากว่าโปแลนด์นั้นต้องเผชิญหน้ากับการใช้จ่ายหลายพันล้านยูโรจากการที่กลายเป็นประเทศที่ทางด้าน ผู้ลี้ภัยจากทางด้านยูเครนนั้นเดินทางเข้ามาอาศัยซึ่งสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยครับก็หวังว่าจะให้โปแลนด์นั้นช่วยดูแลแล้วก็สหภาพยุโรปนั้นจะมีการช่วยเหลือโปแลนด์เป็นเงินเข้ามาเนี่ยครับ แต่เวลานี้ก็ยังไม่ได้แล้วก็การช่วยเหลือจากสหภาพยุโรปนี้นั้นเนี่ยครับก็บอกว่าเป็นยอดเงินที่น้อยกว่าปกติมาก พาเวล เซเฟอร์นาเกอร์นั้นยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่ากรณีที่ทางด้านโฆษกหญิงของคณะกรรมาธิการยุโรปกล่าวกับสื่อมวลชนว่าข้อตกลงเงินช่วยเหลือกับโปแลนด์จะต้องได้รับการแก้ไขก่อนก็บอกว่ามาตรการที่คณะกรรมาธิการยุโรปอ้างถึงไม่ใช่มาตรการ เพิ่มเติมเงินนี้เป็นการเปลี่ยนจากกองทุนอื่นๆที่อยู่ในงบประมาณของสหภาพยุโรปอยู่แล้วทั้งนี้เนี่ยครับผู้สื่อข่าวของโปแลนด์นั้นยังรายงานว่า สหภาพยุโรปวางแผนที่จะให้การช่วยเหลือด้วยเงินทุนที่ไม่ได้ใช้จากงบประมาณที่ผ่านมาและจากโครงการฟื้นฟูโควิด -19 ทางด้านพาเวล เซเฟอร์นาเกอร์นั้นยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ตั้งแต่ต้นความช่วยเหลือที่โปแลนด์มอบให้นั้นมีมูลค่าหลายพันล้านยูโรไม่ใช่เพียงแค่ล้านยูโร ทั้งนี้เนี่ยรัฐบาลของโปแลนด์ได้ ให้การรักษาพยาบาลการศึกษาและก็บริการอื่นๆแก่ผู้ลี้ภัยชาวยูเครนฟรีมาโดยตลอดมีรายงานด้วยว่าผู้ลี้ภัยชาวยูเครนประมาณสัก 80% อาศัยอยู่ในบ้านส่วนตัวของชาวโปแลนด์เสียด้วยซ้ำจนถึงปัจจุบันนี้ ตามการประมาณการขององค์การสหประชาชาติมีชาวยูเครนลี้ภัยมายังโปแลนด์นับตั้งแต่รัสเซียเปิดปฏิบัติการทางทหาร กับยูเครน เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 นั้นเนี่ยมากกว่า 3,500,000 คน โปแลนด์ไม่มีการควบคุมพรมแดนกับประเทศอื่นๆและแม้จะมีผู้ลี้ภัยจำนวนหนึ่งเดินทางต่อไปยังประเทศที่ 3 แล้วแต่ว่าทางการโปแลนด์นั้นยังมีการคาดการณ์ว่าจะมีชาวยูเครนมากกว่า 3 ล้านคนยังอยู่ในโปแลนด์และประมาณครึ่งหนึ่งที่จะพิจารณาตั้งรกราก อาศัยอยู่ในโปแลนด์แบบระยะยาวอีกด้วยซึ่งที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับทางด้านคณะกรรมาธิการยุโรปก็บอกว่าให้โปแลนด์นั้นเนี่ยรับภาระค่าใช้จ่ายตรงนี้และทางด้านคณะกรรมาธิการยุโรปนั้นเนี่ยจะมีการตอบแทนด้วยการ โอนเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยให้กับโปแลนด์เป็นค่าใช้จ่ายเลี้ยงดูชาวยูเครนที่ ลี้ภัยเข้ามาในโปแลนด์แต่จนถึงขณะนี้เนี่ยนะครับโปแลนด์บอกว่ายุโรปนั้นยังไม่ได้มีการโอนเงินจำนวนนี้มาให้พวกเขาแต่อย่างไรทำให้ภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมดนั้นยังตกอยู่ในมือของทางด้านโปแลนด์ทั้งสิ้นนะครับก็หวังว่าทางด้านสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยจะเร่งโอนเงินตรงนี้มาให้กับพวกเขาเพื่อที่จะช่วยบรรเทาเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เรียกว่ามากขึ้นทุกวันนั่นเองครับ